กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องผู้ที่ติดตามช่องใบบุญ ชาแนลนะครับผม
ครับผม
เอามือนี้เข้ามาอยู่กับขอคุยพ่อไก่เนาะครับ
ครับ
เอาคุณพ่อสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
เอามาเลยเด้อพี่น้อง เอฟ ซี เด้อ
มาครับอีกแล้วนะในวันที่สิบสามเนาะ
ครับผม
ในวันที่สิบสาม สิบสามพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ครับผม
อี พี ที่เก้าสิบเก้าโอ้เลขงามขนาดมึง
อีพี ที่เก้าสิบเก้าแล้วครับ
ใกล้ครบร้อยแล้วอีก อี พี เดียว
ครับผม
เอาก่อนอื่นขอบคุณ เอฟ ซี ก่อนนะ
ครับ
คลิปไปที่เก้าสิบแปดเอาตัวแรกไปหาไอ้คุณพอทองคุณนะ
ครับผม ครับ
ทองคุณอำไอ้อำเภอเกษตรสมบูรณ์จังหวัดรอไอ้ชัยภูมิ
ครับ
จัดตรงเรียบร้อยแล้วก็ตัวที่สองแม่คุณแม่เกสรอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น
ครับผม
เอาคือปิดเบิดไปสองตัวเนาะ
ครับ
ขอบบุญขอบคุณทุกการติดตามขอบบุญขอบคุณผู้เอาไปเด้อ
ครับผม
เอาเงินแสนเข้าบ้านเอาเงินล้านเข้าเงินเจ้า
ครับ
เอามือนี่มีนำเสนอสามรายการ
อ่ามื้อนี้มีอยู่สามรายการแต่ว่าสี่ตัวเด้อพี่น้องเด้อ
แมนแมน
อ่าอีกรายการอ่าที่หนึ่งนี่ก็คือเฮาสิเปิดเป็นแพ็คคู่เนาะพ่อ
แมนแพ็คคู่
อ่าเป็นควายสาวแพ็คคู่เด้อพี่น้องเด้อ
ชุดชุดขายเข่า
โอ้ชุดขายข้าวว่าซั่นพี่น้องครับอ่านี่ก็คือพี่น้องท่านได้ขายข้าวเนาะอ่าอยากซื้อกล้วยไปเลี้ยงพี่น้องครับนี่ก็คือเป็นชุดแพ็คคู่
แมน โอ้ย
อ่านี่แหละพี่น้องครับ
เอาเมื่อเบิ่งตัวแรกก่อนก็คือมักแต่ละ
ครับผมเอาเบิ่งกับชุดที่หนึ่งครับกับชุดที่หนึ่งเลยครับผม
ครับ
เอาพ่อชุดที่หนึ่งนี่สถานะเพิ่นเป็นจังไดครับผม
เอาควายแม่นี่เด้อควายแม่นี่เป็นไอ้รุ่นมินิ
ครับผมเป็นชุดแม่สาวนะครับเนาะอ่า
ไอ้รุ่นไอ้ชุดขายเข่า
ครับผมนี่แหละพี่น้องครับชุดขายเข่าเนาะครับเนาะ
ชุดขายเข่าดอก
อ่าผู้ใดหมานก็มาซื้อควายไปเลี้ยงนะพี่น้องเด้ออ่า
เออ
ตัวนี้ก็คือเฮาที่เปิดเป็นแพ็คคู่เนาะพ่อเนาะ
เปิดแพ็คคู่แพ็คคู่นี่
อ่าแพ็คคู่พี่น้องครับ
สามหมื่นเก้า
นี่แหละ
สามสิบเก้าคะแนน
ครับผมนี่ก็คือคู่นี้เฮาที่เปิดไว้สามหมื่นเก้าพันบาทเด้อพี่น้องเด้อ
ตัวนี้ลูกเพชรสยาม
อ่า ครับผม
ตัวนี้ลูกเพชรลำโขง
ครับผมตัวที่อยู่ขวามือของพ่อไก่นี่ก็คือเป็นลูกสาวของพ่อเพชรลำโขงนะพี่น้องเด้อ
นี่นี่ ความสูงเพิ่นร้อยยี่สิบบวกลบ
อ่า อืมนี่ก็คือร้อยยี่สิบทั้งคู่พี่น้องครับนี่ส่วนตัวซ้ายมือนี่เป็นลูกของพ่อเพชรสยาม
ทั้งคู่ แม่ เพชรสยาม
อ่าเอาพ่อจับเพิ่นยกขึ้นจังหน่อยนะครับตัวลูกเพชรสยามพี่น้องครับเพิ่นสนตะไคร้ไหมเนาะพ่อเนาะ
โทษ สวนตะไคร้ไหม
ครับผมอายุเพิ่นได้เท่าใดพ่อ
หกสิเขาเก็ตแล้ว
ครับผมอายุซ้ำกันเด้อพี่น้องเด้อสองตัวนี้เนาะครับเนาะอ่าหกเดือนสิเข้าเจ็ดเดือนพี่น้องครับ
เอาไปใส่หมูเพื่อพี่น้องเด้อนี่เบิ้งคู่นี่เอาเอายางมาเบิ้งตัวนี้มา
เนี่ย โอ ยพี่น้องครับเนี่ยเบิ้งเอาพี่น้องครับเบิ้งเอานี่เอาเบิ้งทีละโตก็ได้ครับผมเอาเบิ้งลูกเพชรสยามก่อนเนาะอ่า
เอา เอาเบิ้งลูกเพชรสยามกันไปคุ้มกัน
นี่แหละพี่น้องครับนี่ลูกสาวของพ่อเพชรสยามครับผม
อืม แมน
หกเดือนสิเข้าเจ็ดเดือนพี่น้องครับ
แมนแมน
เนี่ยนี่ก็คือเปิดแพ็คคูพี่น้องครับหรือว่าผู้ใดพี่น้องท่านใดที่แยกกันจังว่ากันอีกเช่นนึงเนาะครับเนาะ
รักบ่ งามงามงาม แมน
อ่าจังแยกกันจังโทรมาถามเด้อพี่น้องเด้อ
เออ
ที่พี่น้องสิแยกครับผม
เออ มาละมา
เนี่ยโอ
กด้
ยพี่น้องครับเบิ่ง
เดี๋ยวหุย
เป็นควายที่สีเหลืองงามมากพี่น้องครับเนี่ยเพิ่นสนตาพายใหม่เด้อพี่น้องเด้อ
มามา คนตะไคร้ไหม
อ่าคุณน่ะเบิ่งพี่น้องครับเบิ่ง
กำลัง ครับพวด
ลำตัวยาวมากพี่น้องครับ เนี่ย
รุ่นมินิ
เอาเบิ่งหน้าตาได้พ่อนี่นี่
หาของใส่ หาของใส่เงินเขา
อืมใส่เงินเกี่ยวเข่าละพี่น้องเอาง่ายๆซะเนาะนี่เบิ่ง
โอ้ยเบิ่ง
ปาดหน้าตาสวยมากพี่น้องครับเนี่ย
หน้าตาสวย
เนี่ยตาแต้มแก้มจ้ำอัตลักษณ์ข้อสองอ่องชัดเจนพี่น้องครับ
ขนเพิ่นเป็นสีดอกเหล้าเด้อพี่น้องเด้อแม่นี่เด้อลูกเพชรสยามเด้อ
ครับผม จีบเล็บจีบเท้าดีเด้อพี่น้องเด้อจีบเล็บจีบเท้าธรรมชาติพี่น้องครับ
โอเคเลย โอ้ โห
เนี่ยเบิ่ง
หน้าปล่อยลอยอยู่เพิ่นเห็นบ่
อืมยืนนายกดีเนาะพ่อเนาะเนี่ยยืนยกอกเบ็ดดีพี่น้องครับเบิ่ง
แม่น ยกหาเงินหาคำสิละ
ป้าดเด้อพี่น้องเอ้ยพูด
ขนาดแท้ไอ้สนตะไคร้ไห้ม
โอ เนี่ยสนตะไคร้ใหม่เด้อพี่น้องเด้อนี่
นี่ล่ะอยากออกโทรทัศน์บอกบู๊ยสีไหม
เนี่ยพี่น้องครับเบิ่ง
อ่ะอ่ะเอาเบิ่ง
ป้าดตัวเบิ่งพี่น้องครับผู้ใดมักเด้อพี่น้องเด้อนี่เป็นชุดขายข้าวเนาะครับเนาะ
ขายเข่ามาซื้อกล้วย
เป็นชุดขายข้าวพี่น้องครับเนี่ย
แมนแมน
นี่เอาเบิ่งกับตัวนี้เลยบัดนี้พ่อเอานี่
ครับมาอีหลาอยู่นี่กัน
นี่พี่น้องครับเบิ่ง
เอออยู่นี่
นี่ก็คือตัวคู่ของเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ
มามาลูกเบิ้งเบิ้งลูกเพชรลำโขง
ครับผม ตัวนี้เป็นลูกสาวของพ่อเพชรลำโขงพี่น้องครับ
อ่ะมาตัวนี้สิเป็นเสียกแน่ก้อนเล็กต้นตะไคร้
ครับผมตัวนี้ก็คือเพิ่นสนตะไคร้มาเป็นเสียกแล้วเด้อพี่น้องเด้อขุดเบิ่งพี่น้องครับบัดนี้
ครับพวด
ป้าดพี่น้องครับเบิ่งยืนยกเป็นพี่น้องครับยืนยกยืนงามดีพี่น้องครับ
เอา งาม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 คู่นี่พี่น้อง
อ่า
ก็เอา
ควายงามคูเลยพี่น้องครับผมเบิ่งเบิ่งหน้าตาพี่น้องครับ
พวด เบิ้งเบิ้งพวด ตาแต้ม
อืม
แก้มเจ้ากระจ้ำนั่นเห็นบ่
ตาแต้มแก้มจ้ำพี่น้องครับเบิ่ง
พวนพวน
ป้าดพี่น้องครับนี่ควายงามคูเด้อพี่น้องเด้อ
เขาเขาเอิ้นเขา ชุดนี่เขาสมัยใหม่นะ
อืมเขาส่งสอนมาพ่อนี่ตัวนี้
เขาส่งซ้อ
เนี่ยพี่น้องครับเบิ้งช่วงอกพี่น้องครับอ่องข้อขาวพี่น้องครับ
อะไรวะ เออเอออะอะไรเออ
นี่แข้งจีบเล็บจีบเท้าพี่น้องครับนี่จีบเล็บจีบเท้าดีเด้อพี่น้องเด้อ
ดีดีดี เปิดไว้สามสิบเก้าคะแนนเด้อ
ผมนี่เป็นแพ็คคู่เนาะพ่อเนาะเอา
แม่นแม่น
เอาเบิ้งช่วงท้ายเพิ่นให้พ่อครับแบบนี้
เปิด มามาละมาเออ
เนี่ยพี่น้องครับเบิ้ง
เปิด เอา
อุ้ยพี่น้องครับเหนียว้ผู้ใดมักตัวใดก็ถ้าอยากแยกก็จังโทรมาแยกเนาะพ่อเนาะ
โอ เอาเอา แมนแมนแมน
พ่อจับเพิ่นขึ้นใส่กันเลยครับ
เออ
เดี๋ยวเพิ่นสิของเสียกพี่น้องครับ
มาหามาเอ๊ะเอ๊ะ
เนี่ยเบิ้งเอาพี่น้องครับเบิ้ง
ปัดตัด ตัดตัด
มื้อนี้เขามีให้พี่น้องเบิ้งอยู่ สี่รายการเนาะพ่อเนาะ
นี่ละ
อ่าสามรายการเลยพี่น้องครับอ่าแต่ว่าสี่ตัวพี่น้องครับ
สามสามสาม เปิดเป็นแพ็คคู่อะไร
อ่านี่ก็คือชุดนี้ก็คือเป็นคู่พี่น้องครับ
เอา ลูกนี่ตัวนี้นี่เป็นลูกสาวของไอ้เพชรลำโขงเด้อ
ครับผมนี่แหละพี่น้องครับนี่เป็นแพ็คคู่เนาะครับเนาะ
อืม
อ่า
นี่เห็นไหม
พี่น้องครับเบิ้งเอาเด้อพี่น้องเด้อ
เออตัวนี้เพชรสยาม
ครับผม
หกถึงเจ็ดเดือน
ครับเนี่ย
เอออ่ะอ่ะ
ครับผมมัก
เปิดไปสามสิบเก้าคะแนน
ครับผมสามหมื่นเก้าพันบาทเด้อพี่น้องเด้อเป็นแพ็คคู่
แมน
อ่าถ้าพี่น้องท่านไหนมักตัวใดก็จังโทรมาถามแยกเนาะพ่อเนาะ
แมน
อ่าถ้าแยกเขาก็มีราคาแยกให้อยู่พี่น้องครับ ครับผมนี่แหละพี่น้องครับนี่ก็คือเป็นชุดแม่สาวเนาะครับเนาะอ่าเปิดแบ่งแพ็คคู่นี่แหละพี่น้องครับ เนี่ยควายงามคู่เด้อพี่น้องเด้อนี่เอาพ่อจุง
ควายงามคู่
จุงย่างให้พี่น้องเบิ่งจักหน่อยนะพ่อ
เขา เขาเขาอะไรนั่นเขาท่านสมัย
อื
เขาสมัยไหมนั่นแหละมั้ย
มเอาจุงย่างจุงย่างม้วนเลยครับย่างให้พี่น้องเบิ้งนี่แหละพี่น้องครับ
อืม
ผู้ใดได้ไปนี่ก็คือไปปล่อยใส่เฟี้ยงเขาไม่เนาะอ่าช่วงนี้พี่น้องครับเบิ้ง
อืม สามสิบเก้าคะแนนพี่น้อง
เนี่ย สามหมื่นเก้าพันบาทพี่น้องครับ
ราคาแพ็คคูมีราคาพิเศษให้สบายโกเลย
เนี่ย เป็นราคาแพ็คคู่เด้อพี่น้องเด้อ
แมนพุดเพียงกันดีกันก็ยังนี่ค่อยน้อยสอง
โอ้ ยทอกันขนาดพี่น้องครับเบิ้ง
อืมเห็นปะ
เนี่ย
เอออ่ะ
นี่แหละพี่น้องครับ เอา
น่ะเห็นปะ
ถ้ามากกระโทษเขามาสอบถามเด้อพี่น้องเด้อ
มา
อ่านี่แหละพี่น้องครับควายงามคู่พี่น้อง
เอาพูด เพราะว่าโอเคไม่ใช่สอนเด้อ
เอา ครับผมเอาเบิ่งกับชุดต่อไปครับผมครับผมมาพบกับตัวที่สองเนาะครับ
เอา ครับ
เอาพ่อตัวที่สองนี่สถานะเพิ่นเป็นยังไงครับผม
เอากล้วยแม่นี่เด้อ ความสูงเพิ่นร้อยสามสิบสามบวกลบเพิ่นเป็นลูกสาวเจ้าไหมอายุสิบห้าเดือน
ครับผมส่วนสูงหนึ่งร้อยสามสิบสามบวกลบ
แม่น
อ่าอายุสิบห้าเดือนพี่น้องครับ
เพิ่นเป็นลูกสาวเจ้าไหมฟันน้ำนมอายุสิบห้าเดือน
ครับผมแม่สาวฟันน้ำนมครับผมเป็นลูกสาวของเจ้าไม้
แม่น
อ่าแม่เพิ่นนี่เป็นเราก่อทางไหนพ่อ
เราก่อสายเพชรอุดรสูงร้อยห้าสิบสองเด้อพี่น้อง
ครับผม อืมเกิดจากแม่สายเพชรอุดรนะพี่น้องเด้อ
ผู้ใดพ่อมีกำลัง
อ่าร้อยห้าสิบสองพี่น้องครับแม่เพิ่น
ผู้ใดพ่อมีกำลังเอาแม่นี่ไปไว้เด้อแม่ไอพี่น้องเด้อ
ครับผมเป็นควายสีดอกเหล้าเนาะพ่อเนาะ
งาม
อ่านี่แหละพี่น้องครับเบิ้ง
เขาก็ส่งไม่เขากางามเขาเปิดเขากลางงาม
ว้า โตพี่น้องเลย ครับผมเนื้อหนังดีท้ายมะนาวตัดพี่น้องครับ
โอ
เนี่ย้ที่สำคัญเลยพี่น้องครับเป็นควายที่หน้าตาสวยมากพี่น้องครับ
ยโหคักละ น่าสวยขนาดพี่น้องคอยแนะนำเลยกล้วยแม่นี่ผู้ใดมีกำลังเปิดไว้สามสิบเก้าคะแนน
เนี่ย ครับผมนี่เบิ้งพี่น้องครับเบิ้ง
โอ้ยเห็นบ่
สามหมื่นเก้าพันบาทพี่น้องครับเนี่ยเอาเบิ้งหน้าตาเลยพี่น้องครับบัดนี้
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง เฮ้ย
เนี่ย
งามจะกล้วยแม่นี่แม่เนาะงามเพื่อนงามตัวน่ะล่ะวะ
เบิ้ง งามเพิ่นงามโตพี่น้องครับ
ตาแก้มแก้มเจ้ากระจ้ำ
ตาแต้ม ตาแต้มแก้มจ้ำอัตลักษณ์ควายไทยที่ชัดเจนมากพี่น้องครับ
พูด ชัดเจนเอาเบิ่งองก็
เนี่ยอ่องข้อขาวพี่น้องครับนี่อกใหญ่พี่น้องครับนี่แข้งขากีบเล็บกีบเท้าดีเด้อพี่น้องเด้อ
ชัดเจนเลย อืม คออ่องถุงน่องขาวเบิ้ง
เนี่ยเบิ้งหน้าตาพี่น้องครับที่สำคัญ
เบิ้งบาทเดี๋ยวพุ่น พุ่น
เขาเปิดกว้างพี่น้องครับนี่อืมเอาพ่อยับไปยืนข้างๆคนเลยครับ
โอ้ ยเอาสมัยใหม่
อือเนี่ย
กล่องซองทางคูหนึ่งขวัญทัดมาล่ากะมี
โอ้เนี่ยพี่น้องครับ พูดนะเบิ้งพี่น้อง
ครบองค์ประชุมเลยวันต่อไปกล้วยแม่นี่
พูดนะเบิ้ง พูดนะ
มีกำลังให้หาไว้เด้อพี่น้องเด้อ
พี่น้องครับเบิ้งหน้าตาสวยพี่น้องครับนี่เขาเปิดกว้างเอาพ่อจุงย่างเลยครับปะนี้เอา
อืม น่ารัก
เป็นควายสีดอกเหล้าเนาะพ่อเนาะ
สีดอกเหล้าขนสีดอกเหล้างามพี่น้องโอเคเลย
อ่า นี่แหละพี่น้องครับ พูดนะขวัญดีพี่น้อง
ราคาเพิ่นได้สมุด เออได้สมุดก็คือ
อืม
เพิ่นได้สมส่วนเพิ่นละ
ครับผมนี่
ใส่ภาษาฝรั่งไป
ครับเบิ้งท้ายหางมานี่พี่น้องครับอีกอันนึงคือท้ายหางดีมากพี่น้องครับ
พูด แมน
เนี่ยเงาหางแง่เนาะพ่อเนาะ
แมน
อ่าท้ายนี่เบิ้งพี่น้องเบิ้งหางครับผมหางนี่ยาวพี่น้องครับ
ว้า เป็นจะเอาไปไว้เป็นแม่บอกเด้อ
อืม
นั่นคันมีกำลังซื้อฟ้าวซื้อไว้พี่น้องกล้วยแม่นี่
เนี่ยเบิ้งเอาพี่น้องครับผม
เออ น่ามีหลีพี่น้องมาเบิ่งตัวกิ่งเด้อ
ได้ ครับผมได้เชื่องเนาะพ่อเนาะได้เชื่องได้หุ่นดีพี่น้องครับ
เขาข้อ เขาข้อเขาหางเขาท้ายโอเค
อืม ครับผม
อืม
เนี่ย
พู
ครับเอาพ่อจับมาทวนให้พี่น้องเบิ่งจักรอบนะครับผม
เอากล้วยแม่นี่เด้อความสูงเพิ่นร้อยสามสิบสามบวกลบเพิ่นเป็นลูกสาวใหม่เด้อฟันน้ำนมนี่ล่ะ
ครับผม
เบิดคะแนนไว้ไอ้สามสิบเก้าคะแนน
ครับผมสามหมื่นเก้าพันบาทเด้อพี่น้องเด้อเป็นราคาเปิดเนาะครับ
สามสิบเก้าคือร่วมทรงให้หมู่เจ้าแต่ละนั่งถาแต่ใจเงินคอย
อ่า <laughs> ครับผม
มัดจำพันสองพันกับพ่อได้เติมน้ำมันไปส่งคุ้ยแล้วก็ที่เหลือก็เบิ้งโตคุ้ย
ครับ
แล้วก็ไปจ่ายหน้าคอกเด้อ
ครับผมนี่ท้ายเพื่อนนี่บ่แม่นร้อยสามหาได้อยู่บ่พ่อ
แมน
อ่านี่ท้ายโด่งๆเด้อพี่น้องเด้อนี่สังเกตได้เลยพี่น้องครับ
ไอ้หมู่เจ้าพิจารณาพิจารณาซ่อมเบิ่งรถลูกสาวเจ้าไม่นี่
ครับผม
เพิ่นเพิ่นอัตลักษณ์เพิ่นนี่เป็นจังซี่ได้อล่ะครับผม
ครับผมเอาเบิ่งกับตัวต่อไปครับผมเอาครับผมมาพบกับตัวที่สามเนาะครับ
ฮะ ครับ ครับ
ครับพ่อตัวที่สามนี่สถานะเพิ่นเป็นจังไดครับผม
ชุดที่สาม เอาควายแม่นี่ได้เป็นลูกสาวก้าวเจริญ
ครับผมลูกสาวของพ่อเก้าเจริญ
แมนอายุเพิ่นสิบสี่เดือน
อายุสิบสี่เดือนเด้อพี่น้องเด้อ
ความสูงร้อยยี่สิบเก้าบวกลบเด้อ
เนี่ยพี่น้องครับส่วนสูงหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบวกลบเด้อพี่น้อง
แมนบุ้ยเบิ่งถ่ายคอนตัวนี้เอ้า
เบิ่งพี่น้องครับ บู๊ตัวนี้ให้เบิ่งถ่ายก่อนเลยเด้อพี่น้องเด้อ
อืม
เนี่ยเบิ่งถ่ายหางพี่น้องครับนี่หางดีถ่ายใหญ่พี่น้องครับ
โอ้ย แมน เปิดไว้ยี่สิบเก้าคะแนน
ครับผมสองหมื่นเก้าพันบาทเด้อพี่น้องเด้อเป็นราคาเปิดพี่น้องครับเบิ่ง
ข่อยลืมข่อยลืมข่อยก่อนต้องเฝ้าบอกค้างเคลียร์ข่อยก็ลืม
พี่น้องครับเบิ่งลำตัวยาวมากเลยพี่น้องครับกล้วยหน่อย
<laughs> ได้ได้เง่าได้ข่าวลูกเก่าเจริญตัวนี้เนาะ
ครับผม พ่อจุงย่างขึ้นไปเลยก็ได้ครับเออจุงย่างขึ้นไป
มามามา
เนี่ยแม่เพื่อนนี่เป็นสายทางไหนพ่อ
ได้เง่าได้ข่าว สายทั้งเพชรอุดร
ครับผมนี่เกิดจากแม่สายเพชรอุดรเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งเป็นควายที่เนื้อหนังดีมากพี่น้องครับนี่เบิ่ง
เพิ่ม ปวด ปวดได้เง่า
อืมเนี่ยเบิ่งนี่แหละคุณน่ะยืนงามพี่น้องครับเบิ่ง ยืนงามยืนเป็นพี่น้องครับยาวพี่น้องครับ
นะ หน้าตามาเบิ่งหน้าตา
เอาเบิ่งหน้าตาเพื่อนพี่น้องครับบัดนี้
หน้าตาฮะ
โอ้ยพี่น้อง
ตาแต้มนั่นแก้มเจ้ากระจ้ำนั่นเห็นไหม
ตาแต้ม ตาแต้มแก้มจ้ำพี่น้องครับอ่องข้อสองอ่องเด้อพี่น้องเด้อเนี่ยที่สำคัญเลยแข้งขาใหญ่
แมนแมนแมน แข้งขาไง
เนี่ยขาใหญ่เล็บสวยพี่น้องครับนี่เบิ่งขาใหญ่อีหลีพี่น้องครับ
เบิ่งเบิ่ง ขากระบูดข่อยรถ
อืมเนี่ยเบิ่งหน้าตาเพื่อนพี่น้องครับบัดนี้
หน้าเขาไม่ได้ดีๆ
เนี่ยหน้าตาสวยพี่น้องครับเบิ่ง
ชุดเนี่ย อืม
เนี่ยหน้าตาเขาเปิดกว้างพี่น้องครับโตขั้นซ้อนอ่ะเนี่ยเอาพอจุงย่างครับขึ้นมาอีกก็ได้ครับ
แมนกองคู่ วันถัดมาล่า วันหาบเงินหาบทองวันตกสวง
เนี่ยพี่น้องครับเบิ่ง
วันตกสวาบ
เนี่ยตัวยาวมากพี่น้องครับค่อยแม่นี่เนี่ยลำตัวยาวอีหลีครับ
ได้เงา แมน เงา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 พี่น้องเอาไป
อืม
เอาไปไอ้ว่าคัดซื้อสุดนี่ สี่ตัวนี่สบายกูเลยมันต่อไป
ครับผมนี่ผู้ใดได้ไปนี่ก็คือตั้งฟาร์มอีกเนาะพ่อเนาะ
ตั้งฟาร์มได้เลยสบายโกเลยเออ
อ่าเป็นชุดตั้งฟาร์มเลยสบายเลยพี่น้องครับเนี่ยเบิ้ง
เปิด
คุณนะพ่อยืนทั้งขางคุณนะครับคุณเบิ้งพี่น้องครับ
เออ
อุ้ยพี่น้องครับเบิ้งอยากให้พี่น้องมาเห็นตัวจริงเด้อพี่น้องเด้อ
มาเบิ่งตัวกิ่งเด้อพี่น้องเด้อ
เนี่ยคุณนะ
เอาให้หมู่เจ้าลำลำรวยๆเด้อขายเขาได้หลายๆ เออ
ครับผมนี่แหละพี่น้องครับมือนี้เขาก็มีอยู่ สามตัวสี่รายการเนาะพ่อเนาะ
มี มีสุด
ไอ้สามรายการสี่ตัวพี่น้องครับ
มีสุดใดขายเขาก็มี
อ่า ครับ
บ่ขายก็มีกำลังก็มาซื้อไว้
<laughs> ครับผมเอาพ่อต้วนให้พี่น้องจักรอบนะครับผม
เออ เอาควายแม่นี่เด้อความสูงเป็นร้อยยี่สิบเก้าบวกลบ
ครับ
อืมเพิ่นเป็นลูกสาวเก่าเจริญเด้ออายุสิบสี่เดือน
ครับผม
เปิดคะแนนไว้ยี่สิบเก้าคะแนนได้อพี่น้องเด้อ
ครับผมสองหมื่นเก้าพันบาทเด้อพี่น้องเด้อเป็นราคาเปิดเนาะครับ อ่าสำหรับลูกสาวเก้าเจริญครับผมตัวนี้
อันลังเทียน โทรมาเพราะยังใกล้เจ้า อันนั้นคือเจ้าคือจับคุ้ยไอ้อันนั้นแท้มันบ่แม่นดอกพี่น้องบ่ค่อยหันสรรหา
ครับ
หาตัวเชื่องเชื่อง
ครับผม
หาตัวฮู้ฮู้จับได้บายได้ฝากผู้เฒ่าผู้ยิ่ง
ครับ
เด็กน้อยนี่ก็ฝากได้อย่างสินะ
ครับผมนี่แหละพี่น้องครับถ้าเป็นควายพันธุกรรมเนาะพ่อเนาะ
แม่น
อ่าควายพันธุกรรมควาย พัฒนามาแล้วพี่น้องครับพื้นที่เชื่องครับผมเนี่ยที่จับง่ายบ่ายง่ายพี่น้องครับ
แม่น จับง่ายฝากผู้เฒ่าเด็กน้อยเลี้ยงเฮาก็สบายใจบ่แม่นว่างามคือจังผะเวทแต่ว่าทางดังได้คนจะซื้อ
อ่า <laughs> นี่แหละพี่น้องครับ
เอา
เอาฝาก เอฟ ซี ได้พ่อเอา
เอาขอบคุณทุกการติดตามเด้อขอควายพญาไก่คือเก่า
ครับผม
เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันเด้อพี่น้องเด้อ
ครับผม
เอาเอาซะละ
ครับผมเอาสำหรับคลิปนี้เฮากับบ่มีหยังหลายเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
เอาก็ใกล้ที่พ่อร้อยคลิปแล้วเนาะพ่อเนาะ
แม่น
อ่าเก้าสิบเก้าแล้วพี่น้องครับ
เอา
เอาไปจังใดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อกดติดตามพี่น้องครับของพ่อพ่อไก่ช่องใบบุญชาแนลเนาะครับ
ครับ
เอาก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ